สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับช่องมณีนะคะวันนี้นะคะ แอดมณีก็มากระท่อมละสังขารนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะกับ พี่ทัศน์นะคะ พี่ทัศน์ก็เจอของดีนะคะแถวแถวสระนะคะได้ข่าวมาอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมณีก็ตามมานะคะเหมือนเช่นเคยนะคะบินเดี่ยวนะคะวันนี้นะคะกับแอดมณีนะคะมาในวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะอยู่กระท่อมละสังขารแล้วนะคะ กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะอำเภอบัวตำบลอาโพนนะคะอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะสำหรับ FC นะคะที่เม้นมาถาม ว่าบอกที่อยู่สถานที่วัดนะคะก็ บอกแล้วนะคะท่านชม ก็แอดมินีก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามให้กับช่องมณีด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่ทัศน์นะคะ ตามแอดมินีมาเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยนะคะกับ พี่ทัศน์นะคะแล้วก็คุณพี่นะคะขายลอตเตอรี่นะคะท่านผู้ชม นั่งคุยอะไรกันเนาะวันนี้เนาะวันนี้สวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีพี่ทั้งสองนะคะ
บอกชนกจึงฉัน
จ้ะพูดไม่ค่อยได้ยินนะพี่เนาะพูดไม่ค่อยถนัด
ครับ <laughs> มาดูสิ่งของที่หลวงปู่ให้เมื่อวานซื้อ
อ๋อมาดูสิ่งของเห็นอะไรได้ยังไงคะพี่
ครับ ก็เป็นรูป
จระเข้
จระเข้จะเป็นพญาจระเข้
พญาจระเข้เนาะ
ครับ ก็มีก็ถ่ายดูใกล้ๆก็ได้ครับ
หนูว่ามีอักขระหนูเห็น
มี
ในคลิปโอ้ไม่ใช่เห็นกับพี่ที่ให้ดู
นี่
เนาะมีอักขระเนาะพี่เนาะ
มี
อ๋อ
ดูดิ
แปลกมากเลย เห็นตรงไหนคะพี่ฟันบอกคะหรือว่ายังไงคะ
เห็น ไม่ครับวันนั้นพากันไปดูต้นตะเคียน แล้วก็ขึ้นมาเวลาประมาณ15กว่าๆนี่แหละ แล้วก็แยกย้ายทีเล็กก็กลับบ้าน ผมก็เอาฟืนมาใส่ก่อไฟให้หลวงปู่ แล้วก็ลงไป สาดน้ำรดต้นไม้ตรงนั้นพอดีมองไปที่ใครเอานึกว่าของเด็กเล่นพูดตรงๆก็มองไปก็ยังไม่เอะใจก็สาดน้ำตรงนั้นแหละ
จ้ะ
สาดขึ้นพอมองไป
ตรงนี้บอกพี่ตรงที่มีธูปบ่จ้ะ
ต้องมีทูบครับนี่ผมจะไปวางให้ดูก็ได้
จ้ะตรงที่ไก่เนาะไก่กำลังจะเดินไปนะคะ
สาธุโอ้ย โอ้ยระบอกเกียต้องก็ระบีบ
มันนั่งคลำตรงนี้เองบางก่อน ไม่เห็นมี
โอ้ยไหนเนาะทางลงตรงไหนเนาะบัดนี้เนาะ
นู่น
ลงตรงนี้เลยแหละ <laughs> เดี๋ยวลงไปดูนะคะ ว่าพี่เขาเห็นอะไรตรงไหนนะคะ
ผมลงมาดู ดอกไม้อันนี้ดอกไม้ดอกดาวเรืองที่ผมหว่านเอาไว้
จ้ะ
มันขึ้นแล้วก็ผมลงมาตรงนี้รอยเท้าก็ยังอยู่ผมก็สาดขึ้นแบบนี้
รอยเท้ายังอยู่เนาะอ๋อสาดน้ำ
สาดรถ ครับ
มารดต้นน้ำต้นไม้
ครับ คือสาด ให้ คือเห็นต้นไม้มันขึ้นเลยก็สาด
จ้ะ
แล้วมองไปก็นึกว่าไอ้เป็น ไอ้ตุ๊กตาที่เด็กเล่นผมก็มองไปผมก็
จ้ะ
ทีนี้มันเริ่มเห็นข้างหลังแต่ไม่ใช่ว่าอยู่บกอย่างนี้นะมันลึกกว่านี้อีก
อ๋ออยู่ลึกกว่านี้
ครับลึกกว่านี้อีก
อืม
แล้วก็มีกิ่งไม้ทับอยู่ข้างหลังแต่ไม่รู้กิ่งไม้มันไปยังไงไม่รู้ตัวไหนคือผม
เล็กๆเองเนาะพี่เนาะ
ครับ แล้วก็ ผมไม่จับไม่แตะทีนี้มันตัวมันคือมันตื่นเต้นมันสั่นแล้วก็โทรไปหาพี่เละ พี่เละก็น่าจะออกไปถึงประมาณต้นมะม่วงหิมพานต์ก็ประมาณสัก200 เมตร
อืม
แต่โทรพี่แกก็ไม่ได้รับ
เนาะขับรถอยู่ไม่ได้ยินเนาะพี่เนาะ
มันอยู่ในปกกางเกงไม่ได้ยิน
ทีนี้ผมก็ ปิดโทรศัพท์แล้วก็โทรไปหาทิศพันธ์ ไลฟ์สดคือ
อืม
เปิดกล้อง
จ้ะ
ให้เขาดูผมก็วางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้
อืม
แล้วผมก็ไปเอาคันห้าคันแปด
จ้ะ
มายกมือไหว้ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงปู่ โยนไปในน้ำตั้งแต่ปี36
อันนี้คือของหลวงปู่เนาะ
ครับเป็นของหลวงปู่
โยนลงไปในสระน้ำนี่บ่จ้ะ
ครับโยนสิ่งของก็โทรไปถามหลวงตาเปาบอกว่าโยนมีพระกริ่งพระ ไอ้นี้องค์นี้น่าจะเป็นที่เขาคาดเอว ครับ
อ๋อจ้ะ
คือเป็น อันนี้ผมก็ไม่เคยถือไม่เคยเห็นก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
เพิ่งเคยเห็นเนี่ยเนาะ
ครับ ก็ให้ดูใน ข้างหลังของ พญาจระเข้ก็จะมีรูปข้างหลัง
จ้ะ มีรูปข้างหลังมีอักขระเนาะพี่เนาะ
เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ดู ครับมีอักขระ
มีอักขระ
ไปข้างบนดีกว่าเดี๋ยวผมจะบอก
จ้ะ เดี๋ยวเอาขึ้นมาข้างบนเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
คุณพี่ก็ให้ดูนะคะ ตรงนี้ว่าเห็นตรงนี้นะคะ ขอบสระแต่ว่าอยู่ลึกหน่อยนะคะ แต่พี่เขาก็มองเห็นนะคะ แสดงว่าปู่ให้
เดี๋ยวผมมาคลำตรงนี้เองไม่เจอ
เนาะ
ลองถามพี่และดู
อ๋อ
ผมก็มาบีบคลำผมก็ลูบ
พี่และ ก็
บ่
หาไม่นี่ มีแต่รอยเท้าผมในวันก่อน
บ่อ๋อพี่ มาดูเนาะเหมือนกันเนาะเผื่อเจออีกเนาะพี่เนาะ
แต่ไม่เจอไม่ตั้งแต่ก่อนเจอเนี่ย
ไม่ก่อ
อ๋อก่อนเจอนี่บ่
นเห็น ครับก่อนเห็น2
ไม่
วัน 3 วันแล้วก็แม่บ้านก็มากวาดก็กวาดเท่านี้แหละทั้งหมด
อ๋อ แต่ไม่เห็น
แต่ไม่เห็น
แสดงว่าเขา
ก็ไม่รู้เป็นยังไง
ให้
แต่ผมเห็นปุ๊บผมก็ไม่ได้จับ
กับพี่เนาะ
นี่ดูรอยเท้าผมนั่ง
จ้ะ น่ะขนาดพี่คลำจนพี่ยังไม่เห็นแล้วเนาะพี่เนาะ
ลูบนั่งลูบ ไม่เจอ
จ้ะ
แล้วก็คืนนั้น
แสดงว่าหลวงปู่จะให้กับคุณพี่พิทัศน์นะคะ
ผมเอา วันนั้นผมเอาขึ้นเนาะเอาขึ้นไปแล้วเอาไปไว้ที่นอนผมก็เอาคันห้าคันแปด
อืม
เป็นคันห้าคันแปด ปิดเลย
จ้ะเป็น คันห้าคันแปดมา
กับคันห้าคันแปดแล้วก็มานิมนต์ท่าน ไปอยู่ ในที่นอนก็คือในที่นอนผมก็ เก็บไว้ปุ๊บ พอคืนนั้นก็ฝันว่ามี เจ้าสางองค์ มาบอกชื่อ
อืม
ก็อยู่ในสมุดที่ผมเขียนไว้
อ๋อเขียนไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับเขียนไว้ผมเขียนไว้หมด
กันลืมเนาะพี่เนาะ
อันนี้ก็มีแต่ เลขเลยเยอะแยะ
จ้ะ
ท่านบอกองค์ที่หนึ่งคือสามเสียน ครับองค์ที่สองคือเขมราช
เขมราช
โอ้ยเขมสร
เขมสอน
ครับองค์ที่สามคือฤทธิติง
อ๋อดิติงเนาะ
แล้วผมก็ตีเป็นเลข
อ๋อพี่ตีเป็นเลขเนาะ
ครับผมตีเป็นเลขสามเสียนก็คือ34
จ้ะ
เขมสรก็คือ 42ฤทธิติงก็คือ74ฤทธิ์ก็คือ7แล้วติงก็คือ4
อืมจ้ะ อืม จ้ะ
ครับ
พี่จะตีแบบนี้เนาะ
ครับผมตีแบบนี้ก็เลยเข้ากับตัวเลขในฝันที่หลวงปู่ให้ ลอตเตอรี่7ใบก็คือ ใบที่7ก็คือใบก็คือใบที่ก็คือ4 7ก็มี7อยู่แล้วผมก็ตีเป็น3 4 7แล้วก็ไปดูในใบลอตเตอรี่นั้นก็เห็น942แต่ผมให้กลับหัวนี้ก็เป็น642ก็เดียวกันตัวเดียวกัน
จ้ะ
แต่เลข7นี้ก็คิดได้ว่าฝันงวดก่อนทะเบียนรถ74ก็เลยเอาลงมากับตัวนี้ ให้เป็น74แต่พอเห็น
มาเก็บได้
พญา
พญา
จระเข้นี่ก็ อะไรเราพูดไม่ออกแล้วนะ
พญาจระเข้ก็พี่ก็
พญาจระเข้ก็
มีชื่อเนาะพี่เนาะ
ครับมีชื่อท่านคือเก็บได้ช่วง เย็นแล้วก็คืนนั้นผมก็ไลน์ไปหาพิษพันธ์ก็บอกว่า ให้ผมเอาขึ้นไหมแล้วก็ผมก็ถ่ายให้เขาดูก่อนเลยเพื่อเป็นหลักฐานผมก็เมื่อวานก็มาทำผมก็
จ้ะ ไทย
สาบานกับหลวงปู่
อืม
สาบานกับหลวงปู่หลวงปู่ถ้าของที่หลวงปู่ให้นี้ ผมเอาไปเก็บไว้ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
จ้ะ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเลยขอให้คือการงานหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองแบบไม่มีวัน สิ้นสุด
จ้ะ
แล้วก็แต่ถ้าผม เอาสิ่งนี้ มาประดับเป็นฉาก เป็นตอนหรือมโนก็ขอให้ผมมีอันเป็นไปผมก็สาบานอย่างนี้เลยเมื่อวาน
อ๋อพูดอย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะ
พูดอย่างนี้เลยต่อหน้าหลวงปู่เลย
จ้ะ ถ้าไม่ใช่ของจริงพี่ก็จะไม่บอก
ครับ ไม่บอกแล้ว
จ้ะ
ผมก็ไม่กล้าสาบานด้วยเพราะการสาบานต่อหน้าหลวงปู่นี้
จ้ะ
ไม่ถึง3 วัน 7 วันก็จะเห็นผล
จ้ะ
แต่ชื่อนี้ที่ ไอ้พญามาบอกก็คือ ท่านแต่งชุด เหมือนเทวดาก็คือไอ้แต่งเฉพาะข้างล่างและข้างบนก็จะมีเหมือนมันสร้อยคอพาดอย่างนี้พาดอย่างนี้
อ๋อจ้ะเหมือนเนาะเหมือนกับในหนังเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับเหมือนในหนังแล้วท่าน
จ้ะ
องค์แรกก็บอกว่า ชื่อ สามเสียนผมก็ จำไว้ องค์ที่สอง องค์นี้น่าจะเป็นองค์ที่สอง
อืม
เขมมาสอน
จ้ะ
ผมก็จำไว้ แล้วองค์ที่สามก็บอก ริสตินและนอกนั้นก็มีบริวารมาเต็มเลยท่านบอกชื่อเสร็จก็มาเต็มเลย
โอ้
มาเต็มนี่เลยทั้งชุดขาว
ในฝันใช่ไหมคะพี่
ในฝันครับในฝัน เลยผม อยากให้ อย่างสมมุติว่า ไป เปิดเต็นท์รถ ไปร้านขายวัสดุหรือร้านขายอะไรต่างๆผมอยากให้เอาชื่อนี้ลองไปใส่ดูหน้าร้าน
อืมเนาะพี่เนาะ
เพื่อมีคนเข้า
จ้ะ
เพราะชื่อนี้ผมก็ไม่ได้แต่งเอง
จ้ะเพราะพี่ฝันได้
เพราะ ฝันได้ก็คือ พระเจ้า พญาจระเข้สามองค์นี่แหละมาบอกชื่อผมเลยอยากให้ร้านค้าลองตั้งดูอย่างเต็นท์รถขายไม่ได้
จ้ะ จ้ะ
ร้านวัสดุขายไม่ได้หรือร้านอะไร หลายๆอย่างก็แล้วแต่ก็ลองไปตั้งดูว่าชื่อ สามองค์นี้ องค์ไหนที่ท่านชอบก็เลือกไปแต่ผมก็ตีเป็นเลขสามเสียนนี้ก็เป็น34เข็มมาสอนนี้ก็เป็น 42ริสติ้งนี่หรือริตติ้งนี่ก็ผมก็ตีเป็น
จ้ะ เจ็ดสี
74ครับแต่
แล้วตรงตัวของพญา
ตัวของพญาจระเข้นี้ผมมองเป็น
มองเห็นเป็น
145ครับ
145
ครับก็ผมก็จะเขียนไว้กับพี่พันธ์เมื่อวานครับ 145แล้วก่อนจะทำพิธีผมจุดธูปเอาคัน5คัน8มาเมื่อวานผมก็จุดธูปก็
อ๋อนี่ใช่ไหมคะ อ๋อ145 จ้ะ
541ก็จะเป็นแบบนี้ ครับ
อืม
ก็ลอง ก็เป็นแนวทางเนาะผมก็
เป็นแนวทางค่ะพี่เนาะหนูจับได้เนาะผู้หญิงจับได้นะ
ครับ ได้ครับได้ครับไม่เป็นไร ครับ หลวงปู่
โอ้หนักมีน้ำหนักตัวนี้
ครับก็สัมผัสได้ถ้าเราไม่สัมผัสก็ไม่รู้ว่ามันเป็นของแท้ของปลอมหรือจะเป็นครับก็ต้องสัมผัสดู
ใช่ค่ะ จ้ะ
แต่พี่พันธ์บอกว่าเป็นเนื้ออะไรแล้วพี่เมื่อวาน เนื้อสำริดเนื้อสำริด
อ๋อเนื้อสำริดอ๋อเป็นเนื้อสำริด
ครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเนื้ออะไรผมแค่เห็นผมไม่กล้าจับเลย
จ้ะเนาะ
ก็เลยโทร
ชื่อก็เป็นสิริมงคลมากเลยเนาะพี่เนาะ
ครับเป็นสิริมงคลผมอยากให้ตั้งหน้าร้านหรือตั้ง
ชื่อสวย
อยากให้ เต็นท์รถ
จ้ะ
อย่างสมมุติว่าสามเสียนยานยนต์ เข็มมาสอนการค้า
เนาะ
อันนี้ริสติ้งการค้าขายหรือริสติ้งนี่ก็เป็น ไอ้พวกคนที่ทำตัดผมตัดอะไรก็ได้
จ้ะ
ครับ
ชื่อแบบเหมือนออกแบบ
กับผมก็ไม่ได้เขียนเองก็ไม่ได้คิดเองก็ผมสาบานและเมื่อวานท่านได้ดูคลิป
จ้ะ จ้ะ
กับพิษพันธ์คุมทรัพย์พญานาคกับฟันได้
ฝันได้เนาะ เขาบอกชื่อเนาะพี่เนาะ
เขาบอกชื่อคือ
อ๋อมีต้องมีชื่อเนาะพี่เนาะ
ตอนแรกเห็น ตอนแรกคือเห็นพญาจระเข้ จริงๆแล้วก็เก็บได้แล้วก็คืนนั่นแหละคืนที่ผมเก็บได้ก็ฝันว่ามีพญาสามคือพูดง่ายๆคือเทพนี่แหละเทพเทวดาสามองค์นี้มาบอกชื่อ
จ้ะ ฝัน จ้ะ อืม
บอกเสร็จปุ๊บก็มีบริวารมาเต็มศาลนี่แหละตรงหน้าพญานาคก็อยู่รอบตรงนี้เลย
อืม ตรงนี้เนาะพี่เนาะสระเนาะ
บอกชื่อเสร็จก็ ครับ ผมก็มองมา
สระน้ำของหลวงปู่
ครับฝัน
หลวงปู่ก็ชอบ
ส่งน้ำที่ผู้ช่วยฝันมานั้นก็ส่งน้ำตรงนี้แหละ
สรงน้ำตรงนี้เนาะสระนี้เนาะพี่เนาะ
ครับ แล้วที่ผมเห็นก็คือตรงนี้เหมือนกัน
จ้ะ
แต่ในใจผมที่ผมคิดได้จริงๆคือผู้ช่วยฝันว่าหลวงปู่มาส่งน้ำตรงนี้
จ้ะ
แต่หลวงปู่ไม่ให้ผู้ช่วย หลวงปู่ให้ผมเพราะผมนอนเฝ้าอยู่ตรงนี้ดูแลตรงนี้
เนาะหนูก็ว่าอย่างนั้นเลย
ก็เลยให้ผมเห็น
ให้พี่เห็นเนาะ
ปกติผู้ช่วยก็จะเดินมาตลอดแต่
พี่ก็อยู่ตั้งนานหลายปีเนาะพี่เนาะ
ขนาด ครับขนาดแฟนผมมากวาดตรงนี้แล้วพี่เล็กก็ไปนั่งตรงนั้นแต่ทำไม
เนี่ยผมเดิน
จ้ะ
หลวงปู่ไม่ให้เห็น
ไม่ใช่ผม ก็ลูบหาผมก็มาทุกวันเลยผมมา
ครับ
เออเผื่อเจอเนาะพี่เนาะเผื่อปู
นั่งนี่
อันนี้
ให้เนาะ
ผมเผื่อเจอนะ
ครับ
จ้ะ
แต่ไม่ ไม่เจอไม่เจอ
คนเราถ้ามันนั่งตรงนี้ก็ต้องคิดอะไรหลายๆอย่างเพราะหลวงปู่โยนสิ่งของก็ไม่ใช่ว่าโยนเฉพาะองค์นี้ก็มีเหรียญรุ่นหนึ่งคู่ขันเทวดา
แสดงว่าปู่ไม่ให้
หลายวันแล้ว
เล่นดิน
หลายๆเนาะพี่เนาะ
ครับ แล้วก็เหรียญ ไอโยนพระพุทธรูปโยนพระกริ่งโยน อะไรหลายๆอย่างที่เขาคาดมาถ้าหลวงปู่ได้จับแล้วท่านก็ต้องโยนสิ่งของใครก็ช่าง
อืม จ้ะ สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในนี้หมดเนาะพี่เนาะอยู่ในสระหมดนะคะ
ครับ ก็อยู่ในนี้หมด แต่ว่าไม่ใช่ว่าไปงมเห็นไปอันนั้นเห็นไม่เห็นถ้าหลวงปู่ไม่ให้
ใช่ค่ะเนาะพี่เนาะ ก็คือไม่เห็น
คนเป็นหมื่นคนพันคนอุตส่าห์เดินไปเดินมาเหยียบซ้ายเหยียบขวาไม่เห็น
จ้ะ
แต่ถ้าเขาให้เราไปปุ๊บเห็นปั๊บเลย
จ้ะให้เฉพาะคนเนาะพี่เนาะ
อันนี้ผมเชื่อจริงๆครับ
จ้ะ ให้เฉพาะคนอยากให้เนาะพี่เนาะจ้ะ
ครับ
แสดงว่าหลวงปู่ก็ให้พี่นะเพราะว่าพี่อยู่ตั้งนานแล้วเนาะ
โอ้ผมถ้าเห็นหลวงปู่จริงๆก็คือปี30 2930ก็ตอนนั้นก็อายุ 13-14 ปี
อืม 2930
ครับ
หนูยังเรียนอยู่เลย
2930 ครับ แล้วผมมาหาหลวงปู่จริงๆคือปี34
หนูเรียนป.1หรือป.2เนี่ยแหละ
ช่วงนั้นก็อายุ18 ปีก็ตอนนั้นก็เวลารักใครแต่งงานเขาก็ให้เอาเลยแต่งงานเลย
อืมจ้ะสมัยก่อนเนาะพี่เนาะ
ครับสมัยก่อนทีนี้ก็ขับจักรยานพาแม่ยายมาหาหลวงปู่ตลอด
จ้ะ อืมจ้ะ
ก็ชื่อก็ ตามนี้ครับชื่อสามเสียนก็คือ34
จ้ะตามพี่ฝันนะเนาะ
ครับเขมสอนก็คืออันนี้ผมตีเองแต่ชื่อท่านบอกเอง
ตีเองเนาะ จ้ะ
อันนี้ผมตีเป็นเลข
ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูก็ได้เนาะพี่เนาะเป็นแนวทางนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
เพราะว่าพี่งวดที่ผ่านมาพี่ก็ถูกอยู่เนาะ
ครับถูกทั้งครอบครัวครับทั้งญาติพี่น้องทั้งหมดเลย
ลอตเตอรี่ทั้งครอบครัว จ้ะ
แต่นี่เลขในฝันผมก็เขียนไว้เพราะผมไม่ลบออกครับผมเขียนเลยผมไม่ลบออก
จ้ะเพราะว่าหนูได้เอาลงแล้วงวดก่อนเนาะพี่เนาะอันนี้มาอีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ อันนี้ผมเขียนตอนในฝัน นี่ก็เขียนเป็นแบบนี้
จ้ะ
แต่อันนี้ผมก็แยกออกแยกจากนี้มาก็เป็นแบบนี้
จ้ะ จ้ะ
อันนี้เลข ที่ ผม ตีตามชื่อของเทพเทวา
จ้ะ
ตามนี้
ชื่อเทพจริงๆเนาะพี่เนาะชื่อเพราะเนาะ
ครับ ครับ สามเสียนก็คือ34
จ้ะ
เข็มมาสอนก็คือ42 เข็มก็คือ
จ้ะ
เข็มมาสอนก็คือ4แล้ว
จ้ะ
สอนก็คือ2ริสติ้งก็คือริกก็คือ7ติ้งก็คือ 4อันนี้ผมจุดธูปเมื่อวานตรงนี้
จ้ะ จ้ะ
ก่อนจะออกคลิปผมจุดธูปก่อนแล้วก็
อืม
มาถูกกับ ข้างหลังของ ไอ้
พญา
พญา
พญาจระเข้
ครับคือแต่มันกลับ อันนี้จุดธูป 541แต่หลังนี้ก็ตัวนี้ก็คือ1กับ4ไทยกลับแล้วก็เลข5
จ้ะ อืมเอาพี่แปลให้หมดแล้วเนาะเนี่ยเนาะ
แต่ ครับแต่ถ้าดูข้างบนก็จะมี8อยู่ด้วยแต่ผม <laughs> อันนี้มันเยอะเลยครับผม
หนูมองเห็น หนูดูของพี่เล็กเมื่อเช้าเห็นอยู่เป็ดตัวเดียว
ครับ ก็นี้ก็ให้ดู
จ้ะ
ให้ FC ดูว่า มันอยู่ที่บุญวาสนาของเราด้วย
จ้ะของแต่ละคนเนาะพี่เนาะ
ครับ ของแต่ละคน
จ้ะ
ขนาดเลขเขียน